ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sumoman นะครับผมเกมนี้ผมได้ฟรีมาจากน้องคนหนึ่งเมื่อ เมื่อเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วแหละแต่ว่าช่วงนั้นผมไม่ได้ทำไง เออ YouTube ช่วงนั้นคือผมหายไปอยู่นะไม่ได้มีกระจิกกระใจอะไรจะทำนะครับแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาส่งเกมนี้มานะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้าง สูงนิดนึงนะฮะเออ ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับก็เลยมาลอง cast กันดูนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับบังเอิญตอนนั้นก็ cap ไปแล้วแหละว่าใครส่งมาแต่พอดีว่าลง Windows ใหม่ก็เลยหายไปหมดเลย นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องคนนั้นที่ส่งเกมนี้มาให้ด้วย นะครับผมว่าแต่มันเล่นยังไงวะเนี่ยผมไม่เห็นจะกดอะไรได้เลย นะครับมี language video setting อ๋อเมื่อกี้เราเข้าไปที่ setting นะครับอ๋อสามารถเล่นได้สองคนเหรอครับเนี่ย เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย ว่าแล้วก็ new game มาเลยดีกว่าครับ Sumoman อันนี้ก็หาวไม่เลิกเลย
そうっすね。おいどもばあちゃんが心配っす。あ、もうちょっとで着くっす。あ？
เอ้าแล้วอยู่ดีๆลุงแกเขาก็นอนหลับไปเลยครับ
あれま、ど
มันสะดุ้งเหมือนตกใจเจออะไรบางอย่างครับแล้วก็
お？船頭さんはなぜか寝てしまったっす。
ตัดเข้า ฉากนะครับ
疲れていたんすかね。
สงสัยลุงแกคงจะเหนื่อยมากนะฮะหลับไปซะเร็วเลย นี่ครับ หลับคาเรือกันเลยทีเดียวคอหักแล้วนะ กดซ้ายขวานะครับเป็นการ movement นะฮะโอ้รู้สึกว่าจะบังคับยากนิดนึงฮะเอาแล้วกดลูกศรขึ้นนะครับเป็นการกระโดด ว่าแต่เกมนี้มันคืออะไร เอ้ามีกินซูชิได้เหรอเนี่ย เอ้า กดลงเหรอ
おい、なんかかかってるぞ。あげた方がいい。ほら、釣り上げて。
รู้สึกว่าคนในเกาะนี้เขาจะหลับกันหมดเลย
ああ、眠ってな。
โอเคหลับอีกแล้ว
おい、なんかかかってるぞ。
อ๋อกดลงเพื่อเช็คอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นเกมแนวแบบ
あげた方がいい。ほら、釣り上げて。ああ、
ทู ดี อะไรแบบนี้
眠ってな。
มุมมองข้างเดียวนะฮะ สามารถวิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้เหรอครับเนี่ย มีอะไรนอกจากว่ากระโดดกินซูชิไหมเนี่ยฮะ เอ้า <laughs> ทำไมหน้ามาที่อย่างนั้น ฮะกด delete เหรอ คืออะไรอะ delete ก็คือเหมือนกับว่ารี จุด checkpoint อะไรเงี้ยนะ ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย มีเพลงประกอบด้วยครับ เอ้า กินซูชิไม่ได้ครับ ลงได้ไหม ลงก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ตายแล้ว แสดงว่ามันต้องให้เราเอากล่องขึ้นมาแน่เลยฮะ โอ้โห ไม่ได้ครับ ต้องเอากล่องมาวะ ไม่ได้เอากล่องมาด้วยเมื่อกี้ อันนี้ checkpoint อีกแล้วนะ นี่เหมือนให้เราสำรวจกับคนตลอดเลยครับตรงนี้ ไม่ว่าจะเรียกอะไรยังไงเขาก็หลับอยู่ดี ไม่มีทางที่จะตื่นขึ้นมาเลย แล้วมันให้เราไปไหนวะเนี่ย What the ทำไมผมเก็บซูชิตรงนี้ไม่ได้วะ <laughs> ออลหน้าแตกกันนะ อะไรอะมีย้อนเวลาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห หรือว่าเราต้องกระโยกระโดดแบบนี้ปึ๊บ นี่ไง ลุกได้ไหมอ๋อลุกได้นะครับ อ๋อลุกไม่ได้ อ้วนอ่ะไอ้เหี้ยมันอ้วนแล้วมันลุกไม่ได้วะ ถ้าเวลาถ้าเวลาย้อนกลับไปนานเกินมันจะ ชิบหายแหละ โอเค โอเค อีกอันหนึ่งคงจะเก็บยากนะครับ ถ้ามันล้มไปนี่คือ อาจจะไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าย้อนเวลาหมดด้วยนี่อาจจะซวยเลยครับ ไอ้ละผมไม่เช็คแล้วผมเบื่อว่ะขี้เกียจคุยอ่ะ เกมมันจะมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม คงไม่หรอก ไม่แน่ แล้วมันใช้ของไงอ่ะกดลงยูทอ๋อ เหมือนเป็นเกม puzzle อยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้ เราจะขึ้นกล่องได้ไหม วิ่งมาแล้วกระโดดอย่างเงี้ย จึ๊บโอเคได้อยู่อะ เอ้านี่เราผ่านด่านแรกเลยเหรอเนี่ย ใช้เวลาไปทั้งหมดสามนาทีสามสิบหกฮะแล้วก็เก็บซูชิไปได้สิบสามอันเท่านั้นนะครับ โอ้มีเปลี่ยนสายด้วยครับเนี่ย นี่ยังไม่สุดนะนี่เพิ่งได้ขั้นแรกครับ กกนสีแดงมาเลย อ้าว คราวนี้กลายเป็นว่าเราลงเหมืองแล้วครับ น่าจะยากขึ้นนะผมว่ากด control เฮ้ยเช็ดเค แล้วกดขวาฮะ มีวิ่งชนด้วยเหรอ อ๋อ เอาต้องกระโดดนะ เก็บซูชิก่อนนะครับ ควิดเว้ยควิดควิด ไม่ได้ยินเสียงคนนอนเนี่ย
おい、起きな。疲れてんのかな？
เนี่ยครับมันนอนกันหมดเลยฮะ ปึ๊บ นี่ต้องเก็บซูชิไอ้นะ มันมาทำอะไรที่เกาะนี้วะเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปึ๊บ ทำไมต้องเก็บซูชิด้วยไม่เข้าใจ เพื่อเป็นพลังงานเหรอ checkpoint อีกแล้วครับ อุ้ย ยังไม่ลุกไม่ได้ แม่งลุกไม่ได้เลยนะ ต้องกดย้อนกลับอย่างเดียวเลย อ๋อมันมาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ คือมันอ้วนนะมันลุกเองไม่ได้ครับต้องมีคนช่วยดึงฮะถ้าเราไม่ย้อนเวลาเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีขาไม่หักตกกระจายนึกว่าขาจะหักแล้วเนี่ย ไม่หรอกยังก่อน จึ๊บ โอ้โหกว่าจะได้เก็บแต่ละชิ้นนี่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ นี่เบ่งพลัง power ชนเปี้ยงไปเลย checkpoint ไปหนึ่งที แล้วยังไงต่อกระโดดเก็บซูชิไปอีกอัน แล้วเราก็ต้องวิ่งขึ้นมา แบบนี้อันนั้นแน่ มีเล่น balance นิดนึงครับผม แล้วเราก็ต้องเบ่งพลังอีกแล้วฮะ ควิดไปหนึ่งที checkpoint ครับผม ตรงนี้อีกแล้วครับ ฮึบ เฮ้ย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 อืมไม่ได้เลย จึ๊บจึ๊บ เอ้ยเออ จมน้ำเลยครับ <laughs> จมน้ำก็ไม่ได้เลยนะต้องย้อนกลับไปยาวๆเลยเนี่ย ย้อนกลับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเดินเลยได้ไหม โอ้ลุกก็ไม่ได้เหรอวะเนี่ย แล้วต้องย้อนกลับไปตอนที่มันกระโดด กินแล้วก็เดิน <laughs> ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย เราจะเก็บซูจิชิ้นนี้ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ อยากกระโดดดีกว่านะฮะ โอ้ย เอาอย่าบอกนะ ตายแล้ว <laughs> นิดหนึ่งก็เอา <laughs> ไอ้เกมนี้นี่มันยังไงวะเนี่ย เอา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 โอ้ โอเค โอเคไหมโอเคไหม อุ้ยได้อยู่ครับ โอ้ถือว่ายังได้อยู่ฮะด่านนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากครับ เหมือนเราจะผ่านไปด่านต่อไปแล้วครับเย้ โอ้โห หน้าแหกกันมาหลายรอบอยู่นะครับ สามนาทีสี่สิบวิครับกับซูชิสิบห้าอันครบนะครับผม แล้วก็เกือบจะเลื่อนขั้นด้วยครับแต่ว่ายังไม่เลื่อนนะ ตอนนี้เรามา ด่านที่สามกันแล้วครับ มีกล่องด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเหมือนกล่องจะติดครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดอะไร แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในเหมืองอยู่ฮะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่มันมามันมาทำอะไรนะครับ ต้องเอาไปด้วยใช่ไหม ดูจากสถานการณ์แล้วนะฮะ อ้าวเดี๋ยวนะมันกดใช้ยังไงวะลืม กดลงเออกดลงฮะกดลง โอเค เราต้องข้ามไปฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ดันมันเข้าไปฮะ ก็ต้องมีระยะวิ่งของมันด้วยนะไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ฮะ <laughs> เกือบหล่นว่ะ เอาอย่างนี้เราจะจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะเนี่ย เอาหัวโขก ผมว่าหัวโขกก็ได้อยู่นะเห็นไหมมันเป็นมาริโอเลยนะ เออต้องอย่างนี้ดิ เอา โอ้แล้วหินมันเกะกะเนี่ย <laughs> โอ้แล้วหินมันเกะกะ แล้วทำไงเนี่ย เดินไปผมก็เดินไม่ได้เลยนะ โอ้ อ๋อหินมันจะรีหายไปเองนะครับ ไม่ได้ครับซูชิทุกชิ้นมีความหมาย โอ้โหมึงขยันโขกเหลือเกินเนอะ แม่ง เจ ต้องดูระยะดีๆก็กระโดดขึ้นไปฮะ อ่า ชึบหนึ่ง ชึบสองอ้าวแล้วผมก็ขึ้นมานี่เฉยเลย เฮ้ยหล่นอุ้ยหัวขมำเอาแตกวะนะหัวแตกวะนะตายไหมเนี่ย ไม่ตายแต่ว่าเลี้ยงไม่โตครับจังหวะนี้ <laughs> ไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โต โอ้ยหัวทิ่ม หัวทิ่มน่ากลัวเหลือเกิน โอ้ยทันเวลาพอดีแล้ว ทำไมเป็นไอ้นี่มันลำบากลำบากเอ้าโอ้ชีวิตมึงนี่ เป็นคนอ้วนและหนักใจเหลือเกิน ฮึบ ฮึบ มีแต่หินแตก เอา โอ้ยจะว่าเล่นง่ายมันก็ง่ายนะพอจะว่ายากมันก็ยากละอ้าว จึ๊บ เอาไม่ถึงเหรอ เอา โอ้โอเค จึ๊บเอาหัวติด โอ้ชีวิต ทำไมเกมนี้มันดูเล่นยากจังเลย โอ้ โอ้ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว โอ้ โอ้ มือนี่ขยันเดิน <laughs> มือนี่ขยันเดินติดอะไรเหลือเกินวะนะ อะไรเนี่ยมีดึงอะไรปั่นอะไรขึ้นมาได้ครับเนี่ย What's that โอเคพอแล้วแค่นี้นะ ชึบ อย่าบอกนะ ต้องใช้กล่อง ผมว่าใช่ ผมว่ามันต้องมีส่วนในการใช้กล่องหรือเปล่า ดึงดึงได้ไหมดึงกล่องดึงกล่องดึงอะดึงเออดึง เอาขึ้นไม่ได้วะ มันเอาขึ้นไม่ได้วะครับ แสดงว่าต้องมีระยะกระโดดของมันแน่เลย ชึบ นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันวิ่งมันวิ่งได้ แบบนี้หรือเปล่า ปึ๊บแล้วเราก็ อึ๊บเอ้ยไม่ถึง เกือบไปแล้วครับ ผมว่าน่าจะอีกขึ้นอีกนิดนึงอ่าฮึบโอ้พอดีเลยครับนี่ โอ้พอดีเลยครับ แล้วก็กระโดดขึ้นกล่อง นะฮะแล้วก็เดินอีกอ้าว ลุกไม่ได้ <laughs> มันลุกไม่ได้วะโอ้หน้ามันทิ่มลงมาแล้วเนี่ยกระโดดขึ้นไปโอ้ได้อยู่ฮะ นี่แหละเสร็จแล้วก็ control ครับ ขวิดไปหนึ่งทีฮะ มีกล่องอยู่ตรงนี้ได้ใช้แน่นอนฮะลากออกมา ลากออกมาไม่ได้ดันก็ไปลากออกมาเออ โอ้ และดู ลำบากนิดนึงนะครับเล่นเกมนี้ มันค่อนข้างแบบว่ากระโดดยากอะ ดูมันดิ โอ้จะตีลังกาทำไม มันขึ้นกล่องยากอะ ฮึบ ทุกอย่างต้องใจเย็นๆฮะ ใจร้อนกับเกมนี้ไม่ได้จริงๆฮะ แน่ โอ้ มันขยัน ขยันล้มจังวะ แม่งเอ้ยเกิดมาอ้วน เล่นเกมเหี้ยนี่โคตรลำบากเลย ชึบ แล้วเราก็ย่องไปหน่อยโอเค อ๋อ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  อะไรของมึงเนี่ยเอ้าโอ้ละชาตินี้กูจะได้ขึ้นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ตายแล้วเกม ชาตินี้ผมจะได้ขึ้นไหมผมถามเลยดิ เออต้องงี้ดิ ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้ว เก็บซูชิก่อนหนึ่งที โอ้ยหัวโขกหัวโขก ยึบ เอาติดติดติดไปไม่ได้ติด เอาเลยเกินเอาตายอีกโอ้ชีวิตมึงนี่เนาะ มันจะเด้งทำไมล่ะ ไม่ต้องเด้งสิ ไม่ไม่โดดเออเดิน โอ้ย โอ้ย จะขึ้นอันนั้นยังไงเดี๋ยวเนี่ย ฮึบเออ แล้วก็ซูชิข้างบนหัวโอเค เฮ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ใจเย็น ปึ๊บ ต้องค่อยๆไป มันต้องแบบว่าเล่นซ้ายขวาแบบนี้หรือเปล่า เฮ้ยเออเว้ยถึงแล้วว่าโหหลังจากที่ล้มมานาน เย้ โอ้ติดติดติด อันนี้แผ่นแตกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหแล้วเบื่อหินตรงนี้จังเลยวะ แป๊บหนึ่งนะ น่าจะได้อยู่อะผมว่าแต่ว่าต้องต้องรอนิดนึงโอ้เร็วไปอีก เออตรงนี้ดิสองอันไปดิ แล้วก็รอซากหินตรงนี้มันหายไปนะครับ อ่าแล้วเราค่อยขึ้นไปเก็บอีกอันหนึ่ง นะ เอาชิบหายไม่ทันว่ะ อย่าบอกนะว่ามันขึ้นไม่ได้เนี่ย ได้อย่างเสียอย่างเหรอ ใช่ไหมมันได้อย่างเสียอย่างเหรอ เพราะว่าถ้าเราขึ้นมันขึ้นไม่ได้เนี่ยครับเนี่ย มันจะมีทางขึ้นอื่นไหมหรือว่าไม่มีแล้ว ว่าตรงนี้มันก็ขึ้นไม่ได้ฮะ ช่างมันแล้วกัน เจอไม้นี่อีกแล้ว ขยันเจอเหลือเกินในไม้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ โอ้ยหูเกือบไม่ถึงนะนะเมื่อกี้ ดีได้ checkpoint พอดีเลย อันเนี้ยล่วงอีกแล้ว เป็นเหี้ยอะไรขานี่อ่อนอ่อนเหลือเกิน มันให้เข็นมาทำไมวะ ว่ามันให้เข็นขึ้นในนั่นแน่เลยวะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเข็นมันออกมาก่อน โอเค เฮ้ย มันยืนตัวเฉียงเลยวะ โอเค ดันไปก่อนแล้วก็ เอาไอ้นั่นขึ้นมา แล้วมันต้องเอากล่องไปไอ้นี่แน่เลย ทางนี้ทางนี้ลูกมึงผิดทางมึงผิดทางผิดทางเออทางนี้ทางนี้เออถูกแล้ว เออขวิดแม่งเลยสัสพอแล้วทีเดียวพอแหม ได้ทีเอาใหญ่ นี่ไง อืม โอ้ยโอ้ย ว่าแล้วมันต้องขึ้นยากจริงๆด้วย ชึบ มาทางนี้แหละถูกแล้วโอเค ต่อไปก็หมุนครับ เออเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ต้องขึ้นอีกนะ ใช่ต้องขึ้นอีก เออ ให้มันแบบว่า balance กันนิดหนึ่ง พอไหม ขึ้นได้แล้วมั้ง ยังเหรอ อีกไหม อีกนิดหนึ่งก็ได้ เออพอดี กำลังโอเคครับแบบนี้ ขึ้นไม่ได้วะ <laughs> สูงเกินว่ะ ฮึบ โอเค ฮึบ เอ้าโอ้ยอะไรของมันวะ ฮึบ เอ้า ขึ้นไม่ได้วะ ติดอะไรวะเนี่ย ไอเราก็อยู่บนกล่อง กระโดดก่อนหนึ่งที ชึบ มันติดอ่ะ แสดงว่าไอ้เนี่ยมันโยกอยู่ใช่ไหม ต้องให้กล่องอยู่ตรงกลางหรือเปล่า เราก็กระโดดขึ้นกล่องปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเกือบไม่ถึงนะเนี่ย ซูชิบางอันมันก็เก็บได้บางอันมันก็เก็บไม่ได้อะ แล้วแต่ความสามารถนะครับแต่ผมไม่มีความสามารถผมก็เลยไม่เก็บ อะไรวะมี control D ด้วยเอ้าแล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกปะโถเอ้ยมึงจะมาสอนกู ไอชิบหาย โอ้ยจะ เฮียโดนเดินชนตัวปิวเลย เออมึงต้องสอนกูตั้งแต่ตรงนี้แล้ว โอ้โหตั้งนานไม่สอนเพิ่งจะมาสอน ตาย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  เอ้า มึงลงไปทำไมน่ะ ไม่ได้ให้สไลด์โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วกูตายแล้วกูตาย ผมวางนิ้วไม่ได้เลยอ่ะถ้าย้อนต้องย้อนกลับเลยเนี่ย ทำไมตัวกูมันปลิวไกลอย่างนั้นนะ ซูชิกูกระเด็น <laughs> ไม่ได้กินแล้วเนี่ย โอ้ยแล้วได้พอดีด้วยว่ะ speedrunner สิบสี่นาทีเลยว่ะโอ้ยี่ห้าเหลือเมื่อกี้เราพลาดไปสี่ครับ เป็นสี่ที่เก็บระยะอ้าวแล้วขึ้นมาสายดำแล้วครับตรงนี้โอ้ย chapter complete เลย อันนี้ไปเป็นด่านอะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเราจะได้ออกมาจากถ้ำแล้วหรือเปล่านี่ครับพร้อมกับสายดำฮะ โคตรเท่เลยว่ะ
おいども結構走れるもんだな。
<laughs> ฉันไม่รู้ว่าฉันวิ่งเร็วได้ยังไง เอาละครับแล้วก็ออกมาสู่โลกบรรยากาศภายนอกแล้วขอจบ อี พี หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามต่อขอติดตามต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเก้าอี้นะครับบ๊ายบายครับ